วันนี้นั้นมีกาแฟตัวหนึ่งมาแนะนำค่ะ กับกาแฟยอดรักนะคะ กาแฟสายสุขภาพค่ะนัทเป็นคนเรื่องมากเรื่องกาแฟสุดๆเลย เพราะว่าถ้าไม่อร่อยเนี่ยทานไม่ได้ ตัวนี้นะคะจะบอกว่าอร่อยหวานกลมกล่อมมากๆ แต่ความหวานที่ได้นะคะ เป็นความหวานจากหญ้าหวานเขาไม่ใช้น้ำตาลเลยนะคะ ดังนั้นใครที่บอกว่ากลัวจะรูปร่างเสียเนี่ย อย่างตัวนั้นเองนะก็ต้องคอยควบคุมรูปร่างตลอดเวลา ทานกาแฟยอดรักจะไม่มีปัญหานั้นแน่นอน แล้วดูนี่สิคือเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวที่ว่าจะเสียรสชาติเลย อ่า โห อร่อยมากๆ แต่เรื่องของสุขภาพก็ต้องมาด้วยนะคะ เพราะกาแฟยอดรักเนี่ยทานแล้วช่วยคุมหิว อยู่ท้องอิ่มนานด้วยหนึ่งซองก็ราคาไม่แพงนะคะ มีทั้งหมด สามสิบห่อแบบนี้เลย มานะคะเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาท และยังสนับสนุนชุมชนด้วยนะคะ ใครที่บอกว่ากำลังตามหากาแฟสายสุขภาพ ต้องกาแฟยอดรักค่ะ ขอตัวไปทานกาแฟก่อนนะคะ